รูปปูนปั้นประติมากรรมมังกรยักษ์ที่มีความสูงใหญ่กว่า 20 เมตร เป็นภาพที่ดูอลังการยิ่งนัก อีกทั้งยังมีสถาปัตยกรรมน้อยใหญ่จำนวนมาก รวมถึงองค์พระเจดีย์ขนาดใหญ่ ซึ่งตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นต่างๆ มีความสวยงามแปลกตา ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของวัดป่าโนนสวรรค์ บ้านเทิดไทย ตำบลเทิดไทย อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ประติมากรรมปูนปั้นน้อยใหญ่เหล่านี้ สร้างขึ้นมาจากนิมิตของหลวงปู่คำปั่นจันทโชโตปัตถา หรือหลวงปู่พระครูจันทสุวรรณคุณ อดีตเจ้าอาวาส ที่มีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ แนวคิดสะท้อนถึงพระธรรมคำสอน สอดแทรกหลักศาสนา วรรณคดีไทย ภาพจำลองวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น สามารถเดินชมได้อย่างเพลิดเพลิน วัดป่าโนนสวรรค์มีเนื้อที่ทั้งหมด 45 ไร่ เดิมทีเป็นป่าช้าที่ชาวบ้าน 9 หมู่บ้านใช้เป็นสถานที่ฌาปนกิจศพร่วมกัน มานานนับร้อยร้อยปี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2510 หลวงปู่คำปั่นจันทโชโตปัตถา ได้จาริกมาเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม จึงได้มาสร้างเพิงพักเพื่อจำพรรษา หลวงปู่ปฏิบัติธรรมไม่นาน ก็ได้นิมิตเห็นเจดีย์พระพุทธเจ้า 5 พระองค์ 9 ชั้น ลอยมาจากอากาศเบื้องบน มาหยุดนิ่งต่อหน้าหลวงปู่ และมีพราหมณ์รักษาศีล 8 มากราบอาราธนานิมนต์ให้หลวงปู่ช่วยสร้างด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2512 ก็ได้วางศิลาฤกษ์เจดีย์พระพุทธเจ้า 5 พระองค์ขึ้น โดยชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนทั่วไป ช่วยกันบริจาคจตุปัจจัยร่วมสร้างตามกำลังศรัทธา การก่อสร้างหลวงปู่ได้นำหม้อดินเผาที่ชาวบ้านผลิตเป็นอาชีพอยู่แล้ว มาประดับตกแต่ง และได้ก่อสร้างงานปูนปั้นและงานจิตรกรรมฝาผนังศิลปะแบบต่างๆ เป็นส่วนประกอบในบริเวณวัด จึงมีลักษณะศิลปะแบบผสมผสานดูแปลกตา เปรียบเสมือนภาพสะท้อน นิมิต และจินตนาการของหลวงปู่ทั้งสิ้น การเดินทางจากตัวเมืองร้อยเอ็ด สามารถเดินทางไปบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 23 สายร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรี อำเภอเสลภูมิ พอถึงกิโลเมตรที่ 139 ถึง 140 ก็ให้เลี้ยวขวาเข้าไปอีกประมาณ 7 กิโลเมตร ก็จะเห็นทางเข้าวัดอยู่ด้านขวา รวมระยะทางจากตัวเมืองร้อยเอ็ดมาถึงวัดประมาณ 30 กิโลเมตร วัดป่าโนนสวรรค์ นับเป็นวัดสวยที่นักท่องเที่ยวในแถบอาเซียน สามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย หลังจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทางวัดก็ได้มีการบูรณะ ปรับปรุงประติมากรรมให้มีความสวยงาม เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา ให้ได้รับความประทับใจกับประติมากรรมสุดแปลกตาภายในวัดแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ สร้างโอกาส ท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างพื้นที่ที่มั่นคงให้กับประชาชน และชาวบ้านในพื้นที่ ก้าวไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนต่อไป ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด